จะวนได้
เนี่ยเจ้าของเขามาแล้วครับ คันนี้ก็
เอง
เรียบร้อย
ด้านหลังผมตั้งชิดนะ
เหรอ
เพราะว่าไปตรวจขนส่งครั้งก่อนต้องตั้งชิด
อ๋อ แจ้งเป็นทะเบียนขาดหนึ่งปีนะครับ ผมดูผิด เนี่ยไปเดี๋ยวเราไปหารถเครนยกขึ้นครับ เนี่ย ทีแรกป๋าบอกว่าขับกลับนะครับ แต่มันไกลเกิน พอดีมีรถหกล้อมาบุรีรัมย์ก็เลยเอารถหกล้อมาใส่เอาเลยนะฮะ จะถอยยาวเหรอ ป๋าวิ่งมาจากกรุงเทพเลยนะ วนกันได้ตัวพี่
วนก็ได้วนรอบ
อ่าถอยป่ะถอยเกิดรถมามันสิยากเด้ อันนี้ห้องเก็บของนะครับเมื่อกี้มันชิดเกินผมก็เลยไม่ได้ดู เรียนขาดหนึ่งปี
เมื่อวานสายท่อน้ำมันแตก
<laughs> ก็เลยเปลี่ยนเหรอ
ต้องเปลี่ยนเออ
เมื่อวานนี้ป๋าก็มาวิ่งมานี่เหรอ
อะไรนะ
ก็วิ่งมานี่มาดู
ผมวิ่งมาสองสามวันแล้วมาทำ
อ๋อ
มาทำหม้อแบตแบตมันหมดจอดไม่ชาร์จไฟ
อ๋อเชื้อมาชาร์จ โอเคป๋ากลับกรุงเทพเลยเหรอ
กลับเข้ากรุงเทพเลย
อ๋อ
เพราะว่า
ไม่เป็นไรนี่ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวป๋าเสียเวลาป๋าเดี๋ยวผมจัดการเอง
เห็นก็เสียดายแต่ว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรแล้ว
ใช่ครับ
ก็ให้ให้ลูกหลานมันก็ไม่ได้อยู่ประเทศไทยหมดแล้ว
เหรอโอ้ไปอยู่เกาหลีไปทำร้านอาหาร
อยู่เกาหลีหมดทำร้านอาหารอยู่
ร้านอาหารไทยอยู่เกาหลี
นี่นี่มันดึงดึงให้เราไปโอ้โหกูขี้เกียจไปเวลาหนาวแล้วหนาวชิบหาย
ใช่
หนาวหิมะตก
เดี๋ยวไปหาเคน
นี่มันจะสูงขึ้นไปอีกนะ
สูงสูง
จะออกด้านไหนอ่ะ ออกด้านนี้เหรอออกซอยนี้
ออกออกซอยเดิมนะครับ ถ้าเขายกขึ้นอยู่นี่มันสิบ่ถึกสายไฟบ่พี่ ฮะ ซอยนั่นเตะไป เดี๋ยวผม ไปหารถเคนมายกหน้าครับเดี๋ยวเราคอยชมครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวบอกรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ เนี่ยเอาหกล้อมาครับเดี๋ยวเอาขึ้นหกล้อคันนี้ครับ
ได้เออพอดีพอดี เพราะนี่จะยาวกว้างกว่า
ใช่ ของผมขึ้นบ่อยอยู่รถเมล์เล็กก็ขึ้นอยู่ มาครับผมระหว่างรอรถเคนมายกหน้าขึ้นรถคันนี้นะครับเดี๋ยวผมมารีวิวก่อนครับ ฮะรถคันนี้นะครับบางที ลูกค้าอาจจะมาดู เป็นคลิปแรกนะครับมาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดครับคันนี้ก็เป็นรถ ในเล่มนะครับเป็นสิบสองที่นั่งนะครับมีที่นั่งข้างในนะครับแล้วก็ ช่วงล่างนะครับ ข้างหลังเป็น F นะ เป็น fbr นะครับเฟืองท้ายใหญ่ ข้างหน้านี่เดี๋ยวดูก่อน น่าจะเป็น F โอ้โหเหม็นอะไรเน่าๆ อันนี้ก็เป็น F นะ คัน F หน้าหลังนะครับตัวนี้ นะฮะเป็นหกน็อตนะครับไม่ใช่ของ Toyota นะครับ คัสซีเป็นของ toyota bu เครื่องนะครับเป็น สิบสี่ บี นะครับเป็นรถห้างเลยนะตัวนี้นะครับแต่ช่วงล่างเปลี่ยนมาแล้วนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น fbr ใช้เป็นยางเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกนะครับ นะฮะรถแอร์มีนะฮะแต่ระบบเขายังไม่ได้ต่อนะครับเนี่ยคอยแอร์มันจะอยู่ข้างบนสามแผงเลย โอ้โหฝนตกแล้วครับ นะ เดี๋ยวคอยดูภายในเครื่องดีนะครับเครื่องดีรถขับได้ครับทะเบียนขาดหนึ่งปี ข้างหลังนี่ผมยังไม่ได้เปิดดูนะครับว่ามันเปิดแบบไหนโอ้ฝนตกว่ะ ถ่ายเลยไปเดี๋ยวมาดูข้างในก่อน <laughs> เดี๋ยวมาดูข้างในกับภายในก่อนครับ นะ โอ้ นี่ฮะภายในครับ ฟุ้งฟิ้งเลยครับข้างใน นะฮะ รถบ้านครับ ทำรถบ้านเลยครับ กว้างกว่ารถตู้นะครับนิดหนึ่ง ก็ไม่อึดอัดเท่าไหร่นะครับกระจกพวกนี้บานได้เอ้ยเลื่อนได้ครับ เนี่ย ภายในครับเขาซื้อมาได้สองสามปี ใช้แต่งาน โรงทานอย่างเดียวครับพาไปโรงทาน ก็ ไม่ได้ขับไปไหนอีกนะครับ เป็นไฟสิบสองโวลต์นะครับ เนี่ยต่อแบตเตอรี่มีไฟด้วยชาร์จได้เลยนะนี่ นี่ฮะ สิบสองจุดห้าครับเนี่ยใช้งานได้ครับตัวนี้ ที่เคียร์บุหรี่เอ้ยที่จุดบุหรี่นะฮะสิบสองโวลต์ ไฟสิบสองครับภายในครับสกปรกหน่อยนะครับรถ นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นนะครับใครจะ อยากได้ครับคันนี้จัดส่งครับเพราะว่าจะเอาขึ้นรถหกล้อแล้วนะครับ นะฮะจะเอาขึ้นหกรถหกล้อแล้ว ใครหาอยู่ครับช่วงล่างใหญ่ๆเลยครับ นี่ฮะปกติรถ ตู้พวกนี้เขาจะ พับนะครับพับแต่ตัวนี้เปิดข้างเปิดกว้างมากครับกว้างมากเลย มา มีหลังคาไว้สำหรับใส่ของด้วยครับทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เปิดได้ไหมเนี่ย อันนี้น่าจะเปิดได้อยู่นะครับแต่มันน่าจะล็อกครับ นี่ฮะน่าจะเปิดเหมือนรถตู้เลยนะครับเปิด ท้ายขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ช่วงล่างสวยครับช่วงล่างสวยเลยนะครับ เนี่ยเป็นกระทรงคัสซีอะไรก็โอเคเลย นี่ฮะ เป็น แปลกๆครับ อื้อหือ กลิ่นอูมามิจริงๆเลย เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ เนี่ยเก็บของเล็กๆน้อยๆ เครื่อง สิบสี่ บี ครับทะเบียนเอกสารครบครับ เอกสารครบทะเบียนขาดหนึ่งปีนะครับ นี่ฮะ ไดน่าครับ สองใบปัดสามใบปัด นะฮะ เป็นตัวสิบสี่ แล้วนะครับเป็นสิบสี่แล้ว ตัวใหญ่แล้วครับนะฮะ ทรงคล้ายๆ รถตำรวจนะฮะรถ แคมปิ้งครับ นะไป เดี๋ยวรอรถครับเดี๋ยวรอรถมายกขึ้นเดี๋ยวมาดูรถแล้วก็ใครหาอยู่ก็เดี๋ยวลองมาดูครับ นะฮะจัดส่งทั่วประเทศครับคันนี้ นะฮะเดี๋ยวขึ้นรถเลย เนี่ยเครนมาแล้วครับเดี๋ยวใช้เครนยกครับเครนยกแล้วก็ถอยหลังเข้าครับ ถอยอีกเหรอ อ่ะ มันยกหน้าครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะมีรอยช้ำไหมรถเรานะครับ เพราะว่ารถคันนี้ จะขายเป็นคันนะครับ เอาไว้ขายเป็นคัน เพราะว่ารถสายแบบนี้มัน คนหาเยอะครับ มา เดี๋ยวมารอครับเดี๋ยวมารอ ชมครับผมอาจจะไม่ได้ดูเต็มร้อยนะครับเพราะว่าจะได้ขับรถนะครับเพราะว่างานแบบนี้ <laughs> จะบอสายใส่อีกอันหนึ่งบ่พี่ ลูกตุ้มมันสิบ่ถือกระจกแตกบ่ เออ อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่ ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เออบอกบอกไอ้คอยเห็นน้ำเนี่ย
เออเอาเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องล้อหน้าก่อนห้องล้อหน้าก่อน เอาลองยกบ้างครับยกลองยกบ้างกัน อ๋อครับผม พอพอพอ รถยกพอ ตรงมาพี่ตรงมาตรงมา
ใช่ชุดแล้ว
มามามาพี่ตรงมาตรงมา เอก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  เอก พอพอก่อนพอก่อนพอก่อน
มามาอีกอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาก่อน
ถ่ายมันชูแล้ว
มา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 พี่มา กระจกครับเปีย หักซ้ายไปหักซ้ายไปพี่หักซ้ายไป หักซ้ายถอยหลังมาหักซ้ายถอยหลังมา ตรงมาตรงมาวันนี้ตรงมาตรงตรงตรง พอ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  อยู่ซื่ออยู่ซื่อ
เพราะติดอันนั้นแล้วติดบางโคนลังแล้ว
ครับ มา ขึ้นหน้าแล้วครับเดี๋ยวมายกท้ายครับทีนี้ ยกท้ายแล้วครับ
ค่อยเบรกไปค่อยค่อยเบรกไป
ไปไปไปดันไปดันไป
แป๊บนึงค่อยค่อยไปมันสิฟาดทาง
ใครเอาเคนใหม่ครับ control ได้ ไปไปดันไปดันไปเรื่อยๆดันไปเรื่อยๆ นะดูช่วงล่างเลยทีนี้ หักไปทางพี่ไปเพหักขวามา หักซ้ายไปดิ หักซ้ายมาหักซ้ายมาเพ ไปไปดันไป ขวาไปพี่ขวาไป สามตันกว่าครับสามตันแปดคันนี้ โอ้
ไว้กับว่าหักไปนู่น จะโจ๊กไปถูเนี่ย
ไป
เนี่ยมันจะหักหัวไป
ขวาไปพี่ขวาไปเอาอย่าอย่ากลับไปเลยครับอย่ากลับไปเลย ของเจ้าดันมาทางพี่อีกเด้อ ดันมาทางซ้ายซ้ายนิดนึงของเจ้าพี่ เอามาทางซ้ายอีกนิดนะของเจ้ามุบเข้ามาอีกนิดนึง พอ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  ขับเข้าไปได้ป่ะพี่ ฮะ
หัวมันห่างอยู่แล้วบอกแล้วดันหัวมาจักหน่อยมาเลยดันมาเลย
ดันยูคือบ่ครับเข้าไปเลย มันมันตรงเลยไหม วางเลยครับ
วางเลยบ่
เออ
ตำนี่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือครับผมพระ ไปไปไป พอแล้ววิทย์ดากวิทย์แล้วดากวิทย์แล้ว คัดเกียร์ไว้เลยพี่คัดเกียร์ไว้เลย เคเคเค อ่ะเรียบร้อยครับ เนี่ยเรียบร้อยครับ มาทีนี้ใครหาอยู่ นะฮะดูครับเต็มเลยครับ หกเมตร หกเมตรกว่าแล้วครับเนี่ย หกเมตรหกเมตรเออตัวนี้น่าจะเป็นหกเมตรครับเนี่ยฮะ เต็มเลย เดี๋ยวผมต้องดูสายไฟไหมครับเพราะว่ามันเลยขึ้นไปอีกประมาณ แปดสิบเซนครับ เนี่ยฮะ ไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมใครหาอยู่นะฮะ รถโบราณครับ หายากครับ คล้ายๆกับรถทหารเลย เต็มเลยครับ เนี่ยฮะ <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวไป ต่อครับที่นครปฐมนะครับเดี๋ยวไปดูรถอีกหนึ่งคันนะครับอยู่ที่นครปฐมนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายครับผมคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ